นี่คือสาวๆที่ป๊อปที่สุดในโรงเรียนลิลลี่ซาบรีน่าและเซเลน่า
ใส่อะไรของนางอะเชยโคตรเลย
เขาหล่อมากอะอยากกินเขาทั้งตัวเลย เขี้ยวปลอมเหรอ นี่บ้าแวมไพร์เยอะไปแล้วนะ
OMG ช็อตเด็ดมาแล้วจ้า
ยูมิใหญ่คลั่งทไวไลท์ แล้วก็ไปให้พ้นซะ เจอกันพรุ่งนี้นะ ปวดหัว เดี๋ยวเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเธอโอเคไหม
เออ ตาของเธอเป็นอะไรอะ
แล้วเธอล่ะ นี่ฉันตาแดงเหรอ แล้วเราจะเมคอัพกันยังไงอะ
ฉันไม่มีทางเห็นหน้าสวยๆของตัวเองอีกแล้ว งั้นเรามาเมคอัพให้กันดีกว่า
ว้าว
นั่นเขี้ยวเหรอ
ก็ใช่ไงเทรนด์ใหม่มาแรงอะ เอ๊ะนี่ฉันดื่มกาแฟเย็นหวาน50ไม่ได้แล้วอะ บอกแล้วอยากกินเขาทั้งตัว โอ้โหฉันมีแผนนะ จุ๊บซาบรีน่า100 ดอล
It's my party dance. I am cool and fancy. My color is white. Give me all Your vibe. Go, go, go. We're on the dance floor. Raise your hands up and let this music will not stop. Go, go, go. We're on the dance floor. Raise your hands up and let this music
เคเลบหนุ่มฮอตที่สุดในโรงเรียน กัดจูบแต่ง แซมตัวประหลาดเนิร์ด เอสราไอ้เต้าของเซเลน่า ผิวซีดๆไม่ยอมแทนสักทีอ่ะ
ฉันชอบนะ เป็นประกายเหมือนเอ็ดเวิร์ดคัลเลนเลย
อุ้ย มีคอนเสิร์ตซาบรีน่ากับเป็นโต้สัปดาห์หน้าสำหรับผู้ที่อายุ 16 ปีขึ้นไป แล้วฉันต้อง 15 ไปตลอดเหรอ งี้ฉันก็ไม่มีทางเข้าคอนเสิร์ตได้นะสิ ฉันไม่ชอบเป็นแวมไพร์เลยอะฉันอยู่กับเคเลบไม่ได้ ฉันอยากจะกินเขาอะ เห็นไหม
เธอไปเดทกันมาไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ เขาจะโทรหาฉันอีกไหมเนี่ย
ใช่แน่นอน
ใช่ แน่นอน นี่นางคิดว่าตัวเองเป็นแวมไพร์จริงๆเหรอ นางบ้าไปแล้ว นี่ยูมิไปหาหมอฟันบ้างหรือยังอะ
ซาบรีน่าไม่เหมือนเธอ ฉันไม่กัดมั่วซั่วหรอกนะ นี่นางรู้ความจริงเหรอ
นางแค่บ้าไปอย่าไปสน คิดออกแล้วนางรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับแวมไพร์ใช่ไหมเซเลน่า เซเลน่า
เออใช่ใช่ใช่นางช่วยให้เราได้กลายเป็นมนุษย์อีกครั้ง
เป็นความคิดที่แย่มากอะ ไม่มีทางหรอกย่ะ แต่เราต้องให้นางช่วยนะ ฉันไม่มีทางขอให้ยายโรคจิตนั้นช่วยนะ คิดว่ายังไงล่ะเซเลน่า
เอสราไม่สนข้อความฉันเลยอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ยอะไร
อุ๊ยอะไรอ่ะ คือฉัน นี่เธอกัดแฟนฉันใช่ไหมซาบรีน่า
ก็ฉันหิวนี่
เขากำลังจะกลายเป็นกัดแรกของฉัน
ซาบรีน่าทำเกินไปแล้วนะ เราต้องตามหายูมิแล้วก็หาทางกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งอ่ะ ก็ได้ตามใจ ฮะ ฉันรู้ว่านางอยู่ไหน แฟนคลับแวมไพร์
ว่าแล้วต้องไม่มีคนอื่นอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย ใครน่ะ
เราต้องการความช่วยเหลือ แวมไพร์เรื่องเล่าและตำนาน
เพื่อจะได้เป็นมนุษย์แวมไพร์จำเป็นต้องฆ่าแวมไพร์อีกตัว <laughs> ทำไมถึงถามล่ะ เพราะเราเป็นไปแล้วไง
หัวข้อรายงานไง
อ๋อเจ๋งฉันดีใจที่เธอเลิกล้อเลียนความชอบของฉันนะ
โอ้ไม่เอานะเราแค่ล้อเล่นเฉยๆนะ
โอเคไปได้แล้วฉันกำลังจะดูทไวไลท์ซ้ำรอบที่117ดูด้วยกันไหมล่ะ
ไม่ขอบใจนะเราต้องไปแล้ว
แต่เราฆ่านางไม่ได้อะนางคือเพื่อนของเรา
จริงด้วยนะเราคงต้องหาทางอื่นอะ เดี๋ยวนางไปแล้ว
เซเลน่ามีเขี้ยวเบี้ยว นางเขียนว่าเขี้ยวฉันเบี้ยวน่ะ
แล้วฉันมีผิวเหมือนซอมบี้
เราต้องฆ่านาง
เราต้องฆ่านาง
เงินแท้
Yeah,
100%
right here on the block. You know what it is. You know what it is. Bronx in my veins, concrete and rain, painted fire escapes, paint peeling in chains, cracks in the sidewalks, but hearts stay steady. Everybody say they ready, but they never really ready. Talking to my girls, we hush talk plans, hands on hips, gold hoops, we stand. Bodegas light up windows wide and running it from inside. Little kids chasing each other, splashing wap. I got history here, good and mess, but I keep stepping, keep striding. Less and less of those fears from years when I used to hide. Now I walk with my name and I say it with pride. I've been here, say what you want. I've been here, say what you want. Met the sunrise, right on my block, watching my world through that old padlock. Block parties run late, block parties run late.
เจอกันหลังเลิกเรียนนะ เคเลบ
Echo through the streets, same beat, same fake. Block parties run late, block parties run late. All the old stories, how far we gon' go. Braids getting tighter, the rhythm gets sweeter. Footsteps tap out, messages to speakers. Shouts from a window, grandma singing slow. She been here the longest, she watched us all grow. A mural on the corner, faded and bright. I touch that pain every time I pass by. The city don't sleep, but it learns your face. So I said my name 10 times, let go in space. I've been here, say what you want. I've been here, say what you want. Met the sunrise, right on my block. Watching my world through that old padlock. Block parties run late, block parties run late. Yeah.
เออ อุ๊บ
ทำอะไรของเธอ ปล่อยฉันไปนะถือว่าฉันมีผิวเหมือนซอมบี้อะ
และเธอก็แย่งเอสราไปจากฉันน่ะ
เพื่อที่จะกลายเป็นมนุษย์เราต้องฆ่าแวมไพร์อีกคน
ฉันขอโทษนะซาบรีนา
หยุด
ฮะ
เล็บหักนะ
ไม่นะ
เอามานี่
อยู่ที่บ้านบุ๊ก
ฮะ
เปิดดูสิ
ยูมิเป็นแวมไพร์ฮะ
หลอกพวกเธอนี่มันง่าย ต่อไปฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด
ยูมิฉันขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอ
จริงเหรอเนี่ย ฉันมีความสุขมากที่มองดูโลกพวกแกล่มสลาย
ถ้าหากต้องฆ่าแวมไพร์เพื่อกลับมาเป็นคนเราต้องฆ่าแก
หยุดนะ
อะไรทำเล็บหักอีกแล้วเหรอ
มันบอกว่าเพื่อจะกลายเป็นมนุษย์เราไม่จำเป็นต้องฆ่าแวมไพร์เพียงแค่ขอโทษก็พอแล้ว
นี่อ่านเป็นด้วยเหรอ
ฮิวมิฉันขอโทษที่รังแกเธอฉันก็ชอบทไวไลท์เหมือนกัน
เซเลน่าฉันขอโทษที่กัดเอสรานะ ฉันขอโทษนะที่แอบจิกเงินจากบูธส่งจูบน่ะ
ฮะ
ฮะ ก็ฉันอยากได้กระเป๋าใบใหม่อ่ะ
ฉันไม่ขอโทษนะเพราะฉันชอบเป็นแวมไพร์
เรากลับไปเป็นมนุษย์อีกครั้งและเราก็เลิกตัดสินคนอื่นจากความชอบ หรือแม้แต่แย่งแฟนของเพื่อน สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือต้องมีมนุษยธรรม แม้ว่าเราจะเป็นแวมไพร์ก็ตาม